คนหรือบอทเนี่ย ชื่อ
บอทมาไกลขนาดนี้เหรอ
เดี๋ยวแดเนียล
ไม่รู้เหมือนกันเห็นมาสองสามตัว
โอ้น่าจะคนว่ะไกลมากนะที่เรามาเนี่ย
ใช่ที่เรามามันบอทมันไม่ค่อยลงนะ เอ้ยลงตึกเดียวกับแดเนียล
โอ้คนมากกว่านะ
เอ้ยตึกเดียวพี่แดงอ่ะ พี่แดงลองเช็คดูสิคนหรือใคร
ไม่รู้
ตึกลงตึกเดียวพี่ด้วย มันไปไหนแล้ว ใครทุบกระจกพี่แดงเหรอ เฮ้ย บอทใช่ไหมพี่
คนหรือบอท
จะบอท
ขอให้ภูมิใจหน่อย <laughs> ได้ฟังร้องอิ่มๆหน่อย
บอทเข้าทางแดเนียลเยอะ
เสียงใครวะไม่ใช่แดเนียลขับนี่หว่า เนี่ยมีรถมามีรถมา
แดเนียลขับ
ที่ไหน
ไม่ใช่
ก็แดเนียลขับรถอย่าง
ไม่ใช่แดเนียลไม่ใช่แดเนียล นี่ที่ผม mark ไว้มีคน เนี่ยมันอยู่ตรงผมอะ
ทางไหน
ขับรถมาเนี่ยที่ผม mark ไว้สีส้มพี่
ไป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 ตัด
ไป
ไม่รู้มากี่ตัว
ไอทางนี้มันไปไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นคน
เอา airdrop แม่งร่วงข้างหลัง airdrop ร่วงทางผม
เห็นคนแล้วเห็นคนแล้ว
เอาก่อนเอาก่อน
เอาคนก่อน
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
กี่ตัว
ไม่รู้จำนวนแต่ว่าเห็นขับรถมาสองที่นั่ง
สองที่นั่งก็สองคน เดาไว้ก่อนเลย
เหมือนเห็นผมแล้ว
ชัวร์อยู่แล้วแหละ
มันคือไปคืออยู่ไกลแท้
โอ้ย ปาระเบิดผิดด้วยเวแล้วเวแล้ว
ไม่เป็นไรดอก เดนิเอลอยู่
เดี๋ยวนี้อยู่นู่นเนาะ
เข้าหัวไปแล้ว
โอ้
กี่ตัวเนี่ย
ตายไปแล้ว
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
สองตัว
ใช่สองตัว สองตัวสองตัว
บ้านไหนก็
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยพี่ วิ่งหนีผมละ วิ่งมาดูแล้วแดเนียลด้านขวา
เอ้ย โทษโทษโทษ
โอ้ย
นี่ไง
จะไปตั้งนัดเดียวอีกแล้วโอ้
สองตัว
กลับลำไม่ถูกเลย
มันมันล้มไหมหรือว่ามัน อ๋อน่าจะมีพวกอีกอ่ะเฮ้ยบอกมาพวกอยู่ไหน บอกมาดีตัวประกัน
มันน็อกนะมันน็อกมันน็อก
เอา
แม่มันล็อกเดี๋ยวอยู่กับผมตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวผมหิ้วไว้ยิง
ยังน็อก
มันน็อกมันน็อก
แล้ว ถามตัวประกันที่พี่ เนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ย ผมหิ้วอยู่
ผมยิง ตัวเดเนียลเลยอ่ะ
นี่ มันเข้ามาฝั่งนี้มันมาเอา airdrop
เนี่ย
airdrop ลงตรง
เฮ้ย
mark ผมเนี่ย
มีเพื่อนอีกวะเนี่ยบอกวันนี้ เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนเฮ้ย
นี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนู้นเหรอ
อยู่ฝั่งพี่นี่
ฝั่งพี่ใช่ไหม
mark อยู่ mark พี่วิ่งเข้า
เฮ้ย
mark
มันวิ่งมาทางนี้ยัง
มันขับรถมาทางนี้
เดี๋ยวมันต้องมาเอาเพื่อนแน่เลย
มันขับรถ
เดี๋ยวมันต้องมาเอาเพื่อนเดี๋ยวผมเอาไปตรงโบสถ์ก่อน
เอาพี่โฟไปกับเพื่อนมา
มันน่าจะมาเอา เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ย
เสียงใคร
อยู่หลังทางแดงอ่ะ
มันขับรถมาป่ะพี่
โอ้ย bot ตัวนี้ bot ตัวนี้ bot มันไปเอา airdrop
เอาไปเอา airdrop อ่ะ airdrop อยู่ตรงที่พี่ mark ป่ะ
ใช่ใช่ airdrop อยู่ตรงที่ mark อ่ะ
มันสุ่มกันมาแน่นอนเลย
มันไปเอา airdrop ร่วงตรงนั้นน่ะ มันขับรถไป
โอเค เดี๋ยววิ่งทางนี้ก่อน
ไปไหนล่ะเห็นมันขับรถมาทางนี้
ทรมานศพ
วิ่งเจอตีนตลอดอะพี่
ให้มันตายแล้วเหรอ
<laughs> โอ้มันตายเลย กล่องมันหล่นไปไหนเนี่ยเอ้า
เอา โอ้นู่น
นู่นอยู่นู่นโอ้มันตายตั้งแต่นู่นแล้วนี่นะ
เมื่อกี้เห็นเบรกอยู่เย็กๆ
ใช่ โอ้มันกระสุนเพียบเลยมา
นั่นไงยิง snipe นี่มันยิง bot มันยิง bot มันยิง
นั่นเสียงนั่น
bot นี่อยู่นี่
เสียงนั่นแหละเสียงฝั่งนู้นอ่ะ
มันยิงอยู่ฝั่งนู้นมันยิง bot ใช่มันยิง bot bot วิ่งอยู่ทุ่งมันยิงบนขอบหิน
ออกสระใช่ไหมบ่อใช่ไหมบ่อน้ำ
ใช่ใช่ใช่
เอาวิ่งแล้ว
ขอบสระสูง ยังไม่เห็นตัว นั่นน่ะนั่นน่ะยิง bot อยู่เนี่ย
ได้ยินเสียงแล้ว
แต่ไอ้ศูนย์หน้าศูนย์หลังล่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
หัวแตก อยู่นี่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  หัวหลุดไปแล้ว
หัวหลุด ใครยิงหัวหลุด
หัวหลุดไปเลย
พี่ยิงมันเหรอ
ใช่ยิงหัวหลุดไปแล้ว เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว ไอ้นี่แหละที่ขับรถมา มันยิงบอทที่ทุ่งหญ้า
โอ้
บอทยิงมัน
เดี๋ยวมันต้องขับรถมาทางที่สูงนี่แหละ
บอทยังน็อกอยู่นะ เหลือมันตัวเดียวนั่นแหละ
ต้องอยู่เรือมันหนึ่ง
ตรงที่พี่แดง mark ไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ไกลมากเลย
มันน่าจะขึ้นมาแล้วแหละ มันน่าจะขึ้นเขาไปทางก้อ
เหรอ ใช่เพราะมันเงียบไปเลยอะ
หายไปเลยเว้ย
เสียวเลย
หายไปเลยนู่นนู่นนู่นปั่นจักรยานไปนู่นไปนู่นแล้วไปทางก้อจริงๆด้วย
ตรงไหนตรงไหน
ปั่นจักรยานไปทางก้อ
เดี๋ยวผมแอบก่อนหาที่กำบังก่อน
ปั่นจักรยานไปทางนั้นแหละ
อ่าฮะ
ไม่ให้ล่วงเลยก็
ไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปั่นจักรยานไปแล้ว
โอ้ย
มันมีจักรยาน
จักรยานขี่เองไม่ดี เฮ้ยเหมือนเห็นผม
ใช้ BMX
มันเหมือนเห็นผมว่ะ
โอ้ก็อยู่อย่างไกลนะเหลือตัวเดียว <laughs> เอาให้ตายก็ ถ้ามันก็ไม่ตายมันก็จะ เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย เอา เออ เออ ดูที่ว่าใครจะเออ
อี
ต้องยังไง
<laughs> มันเห็นผมอะตอนที่มันปั่นจักรยานมาผมกำลังส่องแล้วมันพอดีมันเป็นเนินไงมันก็เลยเนินบังมันเห็นผม เนินช่วย
มันจอดรถไว้มันฉลาดนะมันไม่เอาบักกี้มันเอาจักรยาน
เออ
โอ้ยมีคนบอกว่าเนี่ย ไม่รู้แหละ ลงก่อนนะเว้ยเฮ้ย
แต่คนไม่โอ้คนเยอะไหมน่ะไม่น่าเยอะหรอก
เหมือนคนเลยนะเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ยสองตัวเนี่ย
เก็บ
มันไปกับก้อ
มานี่เลย มาซะมาให้ยิงซะดีๆมาอยู่ไหน
ตามก้อไปเป็นแถวเลยเหมือนจะไปบอกบุญนะ
<laughs> ขอบคุณ
<laughs>
ไหนอีกตัวหนึ่งวะเมื่อกี้เห็นลงมาสองตัว นี่ อ๋อมีแค่นี้ ไอเราก็คิดว่า
ที่เห็นมันลอยไปเพียบเลยนะ
อึ๊บ
โอ้ยอีเวน
โอ้ย ตกตึกอีกแล้ว
สาดวิ่งใส่เลยเหมือนเก็บกดตาที่แล้วไม่ได้ยิง
<laughs> ไปโดดไกล ตายยากจังเลย ชุดเกราะมาสิ คนเหรอเดนิเอล รถมอไซค์ล้มอ่ะ ใครยิงล้อวะ มีรถอยู่ที่บ้าน เจอแล้ว มันออกไปที่รถแล้ว ออกไปที่รถแล้วเข้าที่จอดรถแล้ว
คนหรืออะไร
คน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 
คนหรือเปล่า มากันหน่อย ตรงไหน
คน ตรงเนี้ยเนี่ยที่จอดรถพี่สีส้ม เนี่ยตรงเนี้ยละ
ผมกินแล้วนั่นน่ะ
วงมันกินมาแล้ว มันขับรถแล้วขับรถสีขาวแล้วอืม
ตรงไหนรถที่มาร์กเหรอ มันวิ่งจะเอารถวะ
ไปแล้วมันไปแล้ว
นู่น นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มันจะไปต่อ
น็อกมาน็อกมาน็อกมาน็อก
มันจะไปต่อรถใหม่ละ
มันจะไปชุบเพื่อน
เรียบร้อย
ตายหมด ตายหมดแล้ว
ตายไปแล้ว
นี่ไงอยู่ไงอยู่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอา
สอง
มา ลุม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 
กี่คน เอ๊ะ
ยางแตกยางแตก
<laughs> มีคนเหรอ แต่มันยังหนีอยู่เหรอ
ตัวนี้อยู่ในบ้านตัวนี้อยู่ในบ้าน
บ้านหลังไหน
มันน็อกนะ
ผมเหยียบมันไปคนหนึ่งแล้ว
บ้านที่มาร์กอ่ะ
ในบ้านผมขับรถชนมันไปคนแล้วคนหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
ใช่ หมดยัง
โอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นอกวงโอ้ยเยี่ยมโดนหัวเลยโดนหัว แม่งยิง AW
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่
สมองสมองสมอง มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังนอกวงนอกวง
อ๋อมันยิงผมอยู่อะ
น่ะยิงอยู่นั่นน่ะ
ไอ้พวกนี้
อยู่นี่เห็นนี้เห็นนี้เห็นผมมั้ง
ขับรถชนแม่งเลย อ๋อรู้แล้วอยู่ที่หิน เรียบร้อย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยมีคนยิงผมอะใครอะ พี่สารเหรอ
ช่างแดง
<laughs> ตกใจหมด
ช่างแดง
ไอตัวในบ้านล่ะ
ในบ้านผมเหยียบรถเอารถเหยียบไปแล้ว ไม่รู้เหลืออยู่ป่ะนะต้องดู
อ๋อ
ยังไม่ได้เคลียร์บ้านนะ
มันยังเห็นมันอยู่สองตัวน่ะในบ้านน่ะ
สองตัวเหรอ แล้วก็มันมีตัวนึง
เออ
ผมชนมันเป็นตัวเดียว
ดูตัวเดียวตอนเนี้ย
แต่ตัวเดียวเนี่ย มันอยู่ครบสี่แหละตายไปแล้วสามต้องเหลือหนึ่ง
อยู่บนตึกผมหรือเปล่าวะ ข้างบนเป็นไงเนี่ย อ๋อมีวิธี ไม่ยาก นี่แน่เอา C4 ไปกิน
เสียงใครปลา
ผมเอา C4 ยัดไว้
ซีโฟ ซีโฟยัดไม่บอก
โอ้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 ตรง ไม่มี ไม่เจอ ต้องอยู่หลังไหนสักหลัง มีไหม
อย่าเข้าอย่าเข้า
ใครปาระเบิดมา
พี่ปาเช็ค
โอ้ ในนี้ไม่เห็นมี
น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะเหลือแต่บอทไอตัวนั้นตายเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ปาแสงใส่ตัวเองทำไมเนี่ย ตัวนั้นที่ผมชน
ไอพวก
มันก้มอ่ะ อ๋อใครยิง บอทใช่ไหม
บอท
PITT
คู่แข่ง
มีเรือไหมนะ
โอ้โหข้างหลังยิ่งเยอะหน่อยนะ
โห
ที่แถวข้อก็เพียบเลย
โอ้โห
โน่นโอ้โหเมือง โอ้เมืองมีตัวลงเมืองมีตัวลงเมืองตึกมีตัวลง
ดีมากเลยได้ทุกซอง
เยี่ยมปืนสั้น
โอ้ยลงเพียบเลย เอ๊ะไปไหนนะ เฮ้ย ทำอะไรบนหลังคา โอ้ยดูมันต่อยผม โอ้ยยิงจนกระสุนหมดแล้วเนี่ย ทำไงดี ชิบหายแล้ว
ก่อน
อยู่ก้อนเยอะมากเลย
ศูนย์รวมบอท โอ
ทั้งแบ่งความเอาปืนสั้นเหรอ
้ โอ้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ฮะ
ฮะ
อะไรนะพี่สัตว์
ไม่มีปืนเลยน่ะ
เอาในเหมืองในเต็มไปเนี่ยในปราสาทล้างเนี่ย
ทำไงดีวะ โอ้ยโดนต่อยโอ้ยชิบหาย
เว้ย
กระสุนหมด ยาก็ไม่มีทำไงดีเนี่ย มันมีปืนแล้วสวยเลย โหยกระทะมา โอ้ยโอ้ยมีปืน โอ้มันมีปืนโอ้มันมีปืน ช่วยด้วย โอ้ยมันยิงผมแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยพี่มันเป็นสิบสิบตัวเลย มีแต่บอทเนี่ยเหลืออีกตั้ง5ตัว
ไปทันไหมเนี่ยเดี๋ยว
ตาย
ไม่ทัน โดนบอดยิง
โอ้ย นั่นอะเสียงบนบ้านนะพี่ เออ บอท เนี่ย ไอตัวนี้แหละที่มันยิงผม เนี่ยไปแถวแถว
อะไรวะเนี่ย
ข้างหลังนี้อีกพี่ มันคานอยู่หรือเปล่าไม่รู้
โอ้โหกองเป็นกองอ่ะ
<laughs> ยิงจนกระสุนหมดอ่ะ ตรงนี้ผม mark มีอีกนะบอทอ่ะ ผมไม่รู้มันตายยังนู่นมาอีกแล้ว
ยิงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ด้านขวานั่นน่ะ โง่ไปยิงพี่อะ ที่ตัวผมมี scope อยู่ ตัวผมตายอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยที่ผม mark อะตายอยู่ตรงเนี้ย มี scope มีแต่กล่องเพียบเลย ไอตัวที่ผมจะไปเอาปืนมันก็ มันวิ่งกันในบ้านเยอะแยะหมดเลย โดนมันต่อย
ได้ก่อสามด้วยนะ ยังตายอีก
ใช่ ไม่มีกระสุนมีแต่ตัวเปล่าพี่ แต่บอทมันชอบกระโดดลงตรงนี้แหละพี่ เวลามัน เฉียดเฉียดไอ้ตรงทางนี้
โอ้ ปีศาจจุดคนเดียวด้วยเดี๋ยว
น่าจะบอทเวลามันยิงเดินมาใกล้ๆกันมันยิงรัว
เข้าไปใกล้มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงผม บอทเลย
ยิงมาจากไหนวะ
มองอะไรไม่เห็นเลย
ข้างล่างตรงต้นไม้อะ
เฮ้ยมันระเบิด C4 เล่นด้วย
เสียงใคร โอ้ ไม่ใช่บอทละ
โอ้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 ย ใจเย็นพี่ระวังหล่น เอาติดร่อง เวรกรรม
เหี้ยติดบั๊กติดบั๊ก
<laughs> ติดร่อง
โอ้ที่นี้แหละที่ผม
เฮ้ย โอ้ย โอ้ มันโยกหลบพี่ด้วยอะ
บอทสามตัว
พี่ยิง
<laughs> มองไม่เห็นมัน
snipe มันโลกโยกหัวหลบไปมา
<laughs> มันโยกได้โยกโคตรเก่งไอ้พวกนี้
เออ ดีนะมีมองเห็นไฟมัน โหเมื่อกี้อีกสองตัวมันลุม
มันระเบิดซีโฟตรงไหน โอ้ยังเยอะอยู่ทางพิศาจ
อืม
เจอแล้ว
เกือบไม่ทันเลย
นี่ก็พามาปล่อยไว้ตรงนี้ก็หลงอยู่แถวๆนี้ไม่ออกไปไหนสักที
<laughs>
ตาด
คนหรือเปล่าพี่ นี่นัดเดียวเลย โอ้ย โอ้
หมด
มี
ว้าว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 
อีกตัว
เหลือ
<laughs> บอท
หมอกจางละหมอกจางละ
พี่วิ่งหนี <laughs> พี่สาดไปไหนละ <laughs> ไม่ยิงกันเลย
มองไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ
อยู่หลังบ้านเมื่อกี้ เดี๋ยวมันก็ออกมา
โอ้พี่ตาฆ่าไปเป็นกองเลย
อุ้ยหาตัวเอง
อยู่ไหนอะ
มันได้ยินแต่เสียงมันระเบิดซีโฟแต่ไม่เห็นมันฆ่าคนเลยฆ่าบอทเลยพี่ตา
มาที่ผม
ไม่รู้ ขอใช้เป็นเลย
พี่สาดเดินออกไปเลยเดินล่อมันอ่ะ เดี๋ยวมันก็ยิงมาอีก
อย่างมากกระโดนมัน อย่างมากกระโดนมันจ่อแค่ทีสองที
<laughs> โดนโซดกินเปล่าวะ
ตายวงแล้ว
เห็นเมื่อกี้อยู่หลังบ้านสีเขียวหลังแรกอ่ะไปไหนละนั่นไหนนั่นไหน นี่เรียบร้อย ต้องมียังต่ำ นั่นน่ะสองตัวบอท ยิงกันอยู่เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ใครยิงพี่วะนั่นน่ะอ๋อ ไอตัวที่สองมันยิงพี่ โอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
กิน ดื่มกระทิงแดงกัน อีกตัวมันยิงอีกตัวส่วนอีกตัวมันยิงพี่ไง คิดว่ามันยิงกันไปมา นี่ โน่นตรงนู้น
บ้านนี้ไม่มีใครเข้า
แต่ผมจะเข้าเอง ที่จะใน
โอ้เห็นยาวๆโนแต่สไนที่ไหนได้ลูกซอง
กำลังคานอยู่เลย กระทะมีหนามด้วย
ช่วงบูชา
โอ้โหสองตัว ไม่โดน โอ้ย ตัว
ตัวยิงเป้าใหญ่
สามตัว
แต่พอเราจะยิงแม่งก็
<laughs> มันไม่เดิน <laughs> พอจะยิงมันไม่เดิน มีแต่ทีมเราปะเนี่ย ไม่เจอคนเลย โอ้ย
โอ้ยยุงกัด โอ้มันจะโยกไปไหนวะเนี่ย ทีนึง
โอ้ยโดนเฉียดท้ายทอยมันนี้
เฮ้ย
โอ้ยโดนแล้ว อีกตัว อีกสองตัว อีกสองตัวอยู่บนเนินนั้น เยอะเลย โอ้
แน่
ไม่โดนเฉียดท้ายทอย เนี่ย airdrop ลงด้านขวามือพี่แล้วพี่แดง
ฮะ
airdrop ลงขวามือพี่อ่ะ
นี่แหละโดนคนหลอยตูดก็ตอนนี้แหละ
โอ้วงอยู่
ออกก็มาอีกแล้ว
ด้านซ้าย
หลัง
โอ้โอ้ยโอ้ย บอท สองตัวหรือเปล่า เหมือนไม่เจอคนเลยเจอแต่บอท
มันระเบิด C4 อยู่นะ
มันระเบิดตัวเองตายไปเปล่า
ไม่มีชื่อขึ้นนะ
มันต้องเล็งมาที่บ้านหลังสองหลังนี้แหละเพราะบ้านอยู่ในวง
ใช่มันเสียงมันอึกทึกโคมอยู่ มันยิงใครเนี่ย
เอ้ายังไม่ตายเหรอ
โอ้ย
มันยิงใครบนเนินเนี่ย
บนเนิน
ยิงคนเปล่า
ยิงคนนั่นแหละ
แต่อันนี้เสียงเหมือนไม่ใช่บอทนะ เนี่ยเสียงเหมือนไม่ใช่บอท
คนอะไรยิงคน
บอท
คนไม่ยิงตู้
บอทเหรอ
แต่มันยิง
อ๋อบอท
แน่พอกูจะยิงแม่งเสือกโยกวะ
ทำไม ทำไมไม่โดน อ้าวมีเปลี่ยนปืนด้วย <laughs> มีเปลี่ยนปืนด้วย
เหลือสองตัวปีศาจไม่รู้อยู่ไหนน่าจะเป็นคนอ่ะ เพราะไอ้นี่ตายเลย
หมอกกันลงไหนอีกแล้ว
มันยิงคนมันต้องยิงใครสักคนอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
พี่เนี่ยต้นไม้ข้างหน้าพี่อะพี่ไปขยับอีกหน่อยดิพี่แดง
อันนั้นน่ะเป็นจุดผมมาร์กน่ะ
เออมามันมักมา ใครได้เนี่ยพี่แดง
บอกแล้วคน
แดงได้
ก็บอกแล้วคน บอกแล้วคน มันแปลกๆมันเล่น C4 บอทมันเล่น C4 ไม่ เป็น
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ใช่บอทไม่กดซีโฟ
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.